วันนี้ดิฉันจะมากล่าวสุนทรพจน์เรื่องวันแม่ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ อ้อมอกใครไหนเล่าเท่ารักแม่ คือรักแท้แด่ลูกน้อยคอยห่วงหา ตั้งแต่เล็กแม่คอยอุ้มคุ้มชีวา รักของแม่จึงล้ำค่ามาสู่ใจ หยดน้ำนมเพียงหนึ่งลูกซึ้งนัก ความอบอุ่นอุ่นไอรักอันยิ่งใหญ่ อ้อมกอดแม่อบอุ่นยิ่งกว่าสิ่งใด สองมือแม่เลี้ยงลูกให้เติบใหญ่มา แม่ฉันเป็นผู้หญิงธรรมดา แต่แม่คือซูเปอร์ฮีโร่ของฉัน ในทุกย่างก้าวของฉัน และสนับสนุนให้กำลังใจฉัน ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน แม่ก็อยู่เคียงข้างฉันเสมอ นอกจากนี้ทุกงานของแม่ ความพากเพียร ความทุ่มเท การอุทิศตน ความประพฤติ ล้วนเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน ในบทความนี้ที่กล่าวเกี่ยวกับแม่ของฉัน ฉันจึงได้พูดถึงแม่ของฉัน และความพิเศษของแม่ของฉัน ขอบคุณค่ะ